องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม มีภารกิจในการบริการสาธารณะ ควบคุมพื้นที่ทั้งจังหวัดตามโครงสร้างพื้นฐานสาธารณสุข การศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น การพัฒนาอาชีพ การสร้างรายได้ การสร้างคุณภาพชีวิตและคุณภาพทางสังคม ล้วนเป็นภารกิจที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาคุณภาพความเป็นอยู่ของประชาชนแทบทั้งสิ้น ภายใต้วิสัยทัศน์การบริหารงานที่ว่า เมืองแห่งการเรียนรู้ คู่คุณภาพชีวิต เน้นเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติด อยู่ติดถิ่นกำเนิด ชูเชิดวัฒนธรรมอีสาน ประสานและพัฒนาท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นการทำงานดังคำขวัญที่ว่า ใจถึงกัน สายสัมพันธ์มั่นคง ภายใต้หลักนโยบาย 3 แก้ 5 ดี 3 แก้คือ แก้แล้ง แก้เจ็บ แก้จน เพื่อให้การบริการพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงทั้ง 13 อำเภอ 113 ตำบล 2,000 กว่าหมู่บ้าน ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ต้องการพัฒนาให้ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หมดภาระหนี้สิน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีรายได้เสริม มีแหล่งน้ำการเกษตรที่ทั่วถึง และการศึกษาที่มีคุณภาพ ภายใต้นโยบายแก้แล้ง แก้เจ็บ แก้จน แก้แล้ง ภัยแล้งนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญอันดับต้นที่หน่วยงานทุกภาคส่วนเล็งเห็นปัญหา โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหาภัยแล้ง ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน ส่งหน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองช่าง ลงพื้นที่นำน้ำประปาจากสำนักงานประปาจังหวัดมหาสารคามเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามเต็มใจและพร้อมที่จะรับใช้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดมหาสารคามทุกๆท่านที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งเพราะทุกข์ของพี่น้องก็คือทุกข์ของเราค่ะ
และนอกจากการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในหมู่บ้านในขั้นต้นแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ยังให้หน่วยสำรวจตรวจสอบบ่อบาดาลซ่อมแซมขุดเจาะเพิ่มเติม ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง และการแก้ปัญหานาข้าวขาดแคลนน้ำ โดยร่วมมือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาลเป็นการประกาศสงครามภัยแล้งอย่างจริงจังโดยการนำรถขุดจำนวน 30 คันลงพื้นที่ขุดสระในนาข้าวเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง แก้เจ็บ ความเจ็บป่วยของประชาชน ถือเป็นหัวใจหลักที่จะต้องได้รับการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดโครงการรณรงค์ต้านภัยไข้เลือดออกซึ่งร่วมกับอสม.ทั้ง 13 อำเภอ ออกรณรงค์เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงภัยร้ายไข้เลือดออกรู้จักการป้องกันด้วยหลัก5 ป.ในการลงพื้นที่เพื่อมอบวัสดุช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือในกำลังทรัพย์แล้วยังเป็นการช่วยเยียวยาจิตใจพี่น้องประชาชนที่ประสบภัย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรยุทธ์แดนศรีแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ได้นำคณะแพทย์ออกตรวจสุขภาพ ตรวจโรค รักษาโรคทั่วไป ให้กับพี่น้องประชาชนในโครงการอบจ.ห่วงใยใส่ใจสุขภาพประชาชน พาหมอไปคำคิง ออกให้บริการตรวจสุขภาพให้พี่น้องประชาชนทั่วจังหวัดมหาสารคาม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แก้จน มุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนสามารถอยู่อย่างพอเพียง ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรแบบผสมผสาน ยึดหลักตามแนวพระราชดำริ ตลอดจนรู้จักสร้างงาน ภายหลังฤดูการเก็บเกี่ยว อาทิ การปลูกผัก การปลูกเห็ด การเลี้ยงสัตว์ 5D 5D คือการศึกษาดี สุขภาพดี ศาสนาดี สาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมดี เศรษฐกิจพื้นฐานพอเพียงดี นอกจากการดำเนินการแก้ปัญหาที่ตรงจุดแล้ว ยังต้องเพิ่มการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และได้นำหลักนโยบาย 5D มาเป็นแบบแผนในการพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม การศึกษาดี เปิดโอกาสทางการศึกษา พัฒนาเยาวชนให้ความรู้ ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน สุขภาพดี สร้างเสริมสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ศาสนาดี ทำนุบำรุงศาสนสถาน และส่งเสริมสนับสนุน การเผยแพร่พระธรรม คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมดี ซ่อมแซม บำรุง เครื่องสูบส่งน้ำเพื่อการเกษตร จัดส่งน้ำเพื่อการอุปโภคในครัวเรือน ซ่อมแซมบำรุงถนน เพื่อการขนส่งผลิตผลทางการเกษตร รักษาปรับปรุงคุณภาพสิ่งแวดล้อม รักษาความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เศรษฐกิจพื้นฐานพอเพียงดี น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การสร้างอาชีพ เพื่อพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จะเห็นได้ว่า ในการทำงานของนายกองโท ดร.คมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชน ให้มาทำหน้าที่บริหารงานท้องถิ่น พัฒนาจังหวัดมหาสารคาม ให้เจริญรุ่งเรือง โดยให้ความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และคำนึงถึงสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ เห็นประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนมาเป็นที่หนึ่งภายใต้นโยบายแก้แล้งแก้เจ็บแก้จนอยากให้คนสารคามมีความสุขเห็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเหมือนความทุกข์ของตัวเองด้วยบุคลิกที่ไม่ถือตัวและการทำงานที่เข้าถึงประชาชนทำให้นายกองโทดร.คมคายอุดรพิมพ์เป็นที่รู้จักในฐานะนักการเมืองที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน กับคำพูดที่ว่า ใจถึงกันสายสัมพันธ์มั่นคงและด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อความเป็นอยู่และความสุขของประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามอย่างยั่งยืน
คนจะยืนหยัดอยู่ยืนยงไม่ลงมัวเมาเป็นอื่นเอาใหม่เมื่อล้มสลบแล้วฟื้นกลับมายืนได้เอง คุณธรรมปักอยู่ในใจ ไม่ใช่แค่เป็นคนเก่ง ทำสิ่งที่รู้เพื่อคนทั้งหลายไม่ทำลายเสียเองจึงอยู่นาน
ในบ้านเฮาก็บ่มีครับว่าอันใดมันมาตรฐานบ่มาตรฐานเฮาก็ว่าอันใดถือเฮาก็ซื้ออันนั้น ค่ะมาให้กำลังใจแม่นสิหมดหยังก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เฮาจะต้องหมดบ่ได้เลยคือกำลังใจ
คนจะยืนหยัดอยู่ยืนยงไม่ลงมัวเมาเป็นอื่นเอาใหม่เมื่อล้มสลบแล้วฟื้นกลับมายืนได้เอง คุณธรรมปักอยู่ในใจ ไม่ใช่แค่เป็นคนเก่ง ทำสิ่งที่รู้เพื่อคนทั้งหลายไม่ทำลายเสียเองจึงอยู่นาน จึงอยู่นาน